ถึงเวลาของตั๋วกับเขาแล้วเน้อ
ปีครับน้องเอาน้ำพริกน้ำย่อยมาส่งให้แล้วด้วยครับ น้องนี่นะ มีความฝัน อยากจะไปแอล อยากจะไปเที่ยวรอบโลก น้องอยากจะไปเห็นบ้านอื่นเมืองอื่นเขาพ้องว่าเป็นจะไดเกิดมาอายุป่านนี้แล้วเนี่ย น้องยังบ่เคยออกไปแอลไหนเลยอะ คือน้องอยู่กับตาแปเนี่ย น้องไก่
อยู่ที่อี้มันก็ดีอยู่แล้วเหรอ
ปีหนานไกลเจ้า น้องจะบอกมาแล้วเจ้า
Hi, today I will be your guide. I จะไป you ไปแอล you โอเคไหม ผมวิกเตอร์
ผมปีเตอร์
จะอ้อนใจไม่ไหวแล้วนะ
จะอ้อนใจไม่ไหวแล้วนะ
วิกเตอร์ you มีสเปคก่อน
This is my type.
What?
TK, you wanna hang out with me tomorrow?
น้องแค่อยากจะลองออกไปใช้ชีวิต ในแบบที่น้องอยากจะเป็นนะครับเป้
ตนแต้มันก็เจ้า คนที่อยู่ในใจของปีหนานไกลมาตลอด แม่นก็เจ้า
เขาสองคนมันใกล้กันล้ำไปครับ ขอโทษปี ที่น้องกึดกับปี เกิดไปคนนี้บ่ได้แต่ปี Victor, tomorrow you จะ come back home town อยู่แล้วกัน
ใช่
ผมขอให้วิกเตอร์มีความสุขตลอดไป สาธุ
สาธุ
เจ้านางล้อมากี่ปีแล้วเนี่ยครับ นี่เจ้านางล้อจนกลายเป็นหินขยักหู้เหมือนกันนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเจ็บปวดทรมานขนาดไหน ความฮักที่มันดีขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นปีไหนมาได้ มันก็มีความสุขมากๆเลย
ตาโกโก้
ตาโกโก้
กาอินจัง
กาอินจัง
ยังรออยู่ที่เดิมฉันคอยเธ กลับมาเถิดฉันคอยเธอ
มึงบอกกูมาว่าหนานไกลไปไหน
ก็บ่อยู่แล้วอะ มันจะไปไหนก็ไปเลยถ้ามึงจะไปก็ไปแล้ว
ผมรู้นะครับว่าการรอคอยมันเจ็บปวดขนาดไหน
ฉันคอยเธอ กลับมาเถิดฉันคอยเธอ